สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae
บอกแล้วว่าปีนี้ค่ะตอนสูสี
แจ้งข่าว FC น้องไรอัลกาจบัณฑิต
ฝั่งนี้นะคะ
จากภาพบรรยากาศงานทุ่งศรีเมืองที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อคืนวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมา บรรดาแม่แม่ FC แฟนคลับ ที่รักน้องไรอัลกาจบัณฑิต มารอชมการแสดงคอนเสิร์ตของน้องไรอัลกาจบัณฑิต กันอย่างอุ่นหนาฝาคลั่งแอดมินชมแล้วเห็นภาพบรรยากาศความอบอุ่นดังกล่าว ที่บรรดาแม่แม่ FC แฟนคลับมารอรับชมการแสดง
ป้ายสติกเกอร์คะแนนที่อยู่ในช่อดอกไม้เช็คเชียร์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
คอนเสิร์ตของน้องไรอัลกาจบัณฑิต
จะต้องยังอยู่นะคะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่จะนับคะแนนจากสติกเกอร์ตรงนั้นนั่นเองนะคะ
เลยเก็บภาพบรรยากาศดังกล่าวมาฝากเพื่อนๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านที่รักน้องไรอัลกาจบัณฑิตให้ได้รับชมรับฟังด้วยกันนะครับ
ฝั่งด้านนู้นแอบเห็นนะคะท่านสจของเรานะคะท่านสจที่เคยทอง
ขอบคุณภาพบรรยากาศดังกล่าวจากบ้านนี้มีไรอันนะครับ
ซื้อดอกไม้นึกว่าเป็นใคร
พร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังภาพบรรยากาศบนเวทีและบรรยากาศโดยรวมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
นะ มาแล้วมาแล้วมาเห็นนะคะมาแล้วค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ท่านเขินนะ แอบแซวนิดหนึ่ง
รักนะแต่ไม่แสดงออกนะคะ
ฝั่งนี้ค่ะ
ฝากคนอื่นให้เป็นสื่อ
ด้านหน้านะคะรับเช็คเชียร์ค่ะหมายเลขไหนคะหมายเลข 9 หมายเลข8ค่ะหมายเลข8นะคะหมายเลข8นะคะ
หมายเลข 8ค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะ
ฝั่งนี้ชำระเงินเรียบร้อยหรือยังคะใกล้แล้วนะเหลือ3นาทีสุดท้ายค่ะ บอกแล้วว่าปีนี้ค่ะจะสูสีจริงๆนะคะเห็นจากจำนวนดอกไม้และเช็คเชียร์ที่น้องๆถือฝั่งนี้นะคะเช็คเชียร์ก็3 4 5 ใบนะคะไม่แน่ไม่แน่นะคะต่อสู้กันอย่างเข้มข้นแน่นอนนะคะ
อีก3นาทีนะคะคุณกนิกาหมายเลขอะไรคะ เห็นแล้วนะคะน้องเห็นแล้วรับได้เลยค่ะ
รางวัลนี้นะคะเป็นรางวัลแห่งศักดิ์ศรีของกองเชียร์อย่างแท้จริงค่ะอาจารย์ขานะคะไม่มียอมแพ้กันค่ะพ่อยกแม่ยกอย่ายอมแพ้กันนะคะ
สังเกตเลยนะคะสาวงามเวลาอยู่กับดอกไม้แล้วเนี่ยน้องจะสวยขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านต้องร่วมกันค่ะส่งดอกไม้กับสาวงามของเรานะคะทั้งเป็นกำลังใจค่ะแล้วก็อาจจะทำให้น้องเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะในการได้รับตำแหน่ง
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ เบอร์6ค่ะรับนะคะเช็คเชียร์ดอกไม้หน้าเวทีนะคะหมายเลข 6 ค่ะ
เรียนเชิญค่ะเบอร์6ค่ะเบอร์ 6 หมายเลข6เชิญค่ะ
ด้านหน้าเวทีเลยค่ะหมายเลข6นะคะ
ด้านหน้าได้เลย
โอ้โหเขามาแบบ เบอร์36ยอมไหมคะ ยอมไหมคะเช็คเชียร์อ่ะและ ให้สัญญาณนะคะหนูเอาแล้วนะคะ1และขอ ปิดโหวตนะคะ ขอปิดโหวตนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้เราเชียร์นางงามใช่ไหมคะคุณกนิกาเชียร์นางงามค่ะ เป็นตำแหน่งที่เรียกว่าศึกแห่งศักดิ์ศรีนะคะแล้วก็ทุกท่านนี่คือให้ความร่วมมือทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็คือเราทำเพื่อกาชาดแล้วก็ให้กำลังใจสาวงามเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะน้องๆปิดโอดเรียบร้อยนะคะเชิญพิธีกรคู่ของดิฉันเดินกลับมานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะ
ช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนของน้องๆทุกๆหมายเลขเลยนะคะทุ่มทุนกันจริงๆปีนี้ไม่มีใครยอมแพ้
ไทยเราเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นรายได้ทั้งหมดนะคะ ก็มอบให้กับกาชาดจังหวัดอุดรธานีนะคะ เพื่อช่วยบรรเทาสาธารณภัยนะคะ ให้กับผู้ประสบภัยต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ
เอาละค่ะและช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆสาวงามทั้ง 40 คนบนเวทีของเราด้วยค่ะ ให้น้องๆได้พักผ่อนนะคะ เพื่อที่จะรอฟังการประกาศผลนะคะผู้เข้ารอบ 15 คนสุดท้ายและรางวัลขวัญใจมหาชนนั่นเองค่ะ
ขอบคุณน้องๆมากๆเลยปีนี้
ได้เช็คเชียร์ดอกไม้เยอะ
เยอะมากๆค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะ
ค่ะ แบบนี้นะคะการประกวดของเรานะคะถึงจะสนุกสนานมากขึ้นนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะน้องๆที่อาจจะไม่ได้รับดอกไม้นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็มารอลุ้นผลคะแนนนะคะ จากท่านคณะกรรมการว่าเราจะเข้ารอบ 15 คนสุดท้ายหรือไม่
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย